มื้อเช้าเรามาดูอ่าวันนี้เรามีขันโตกด้วย แนะนำจ้ะเพื่อน
น้ำพริกกะปิ
จ้ะ
น้ำพริกกะปินะครับ
อ่ะฮะ
ไข่เจียวทอดทำจากไข่หงฟ้านี่ ปลาทู <laughs> ผัดบวบครับผัดบวบแล้วก็อะไรนะเจ้าผักกาด
อ๋ออันนี้จอประกาศเหรอ
เจ้าผักกาดครับ
อ๋อ อ๋อวันนี้เราได้กิน เอ่อวันนี้เราได้กินอาหารเหนืออาหารเช้า
อาหารเช้า ขันโตก
แล้วก็มีขันโตกให้เรา แล้วเราก็เตรียมพร้อมแล้วกินดีกว่าโอเค
จะซวยดีกว่าครับ
<laughs> เอ่อเช้าวันนี้เรามีโปรแกรมกัน เอ่อไปหลังจากกินข้าวเสร็จเราก็มีโปรแกรมกันไปเอ่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวด้วยมือ ที่เอ่อบ้าน Doi Tao เอ่อบ้านโป่งทุ่งที่นี่เขายังรักษาเอ่อเหมือนแบบ วัฒนธรรมเก่าๆหมู่บ้านหนองเหม็น
หมู่บ้านอะไรครับ
ถูกปะ เออเขายังรักษาเอ่อ วิถีเก่าๆอะไรเงี้ยเออ จริงๆเราถ้ามีโอกาสก็ ใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่ ลองมาดูแบบเขาดีมาก เอ่อชาวบ้านที่นี่ดีมากเขาน่ารักน่ารักกันทุกคนเลยแบบดูดิดูเช่นวันนี้เราบอกว่าเราเราชอบ เราชอบแม่คนหนึ่งที่เราเข้ามาก็คือแม่ยายของเพื่อนแล้วคราวนี้เอ่อ เขาใส่ชุดพื้นเมือง พื้นเมืองก็คือชุดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะชุดแบบชาวเขาอะไรเงี้ยเขาใส่ตลอดเลยคือที่นี่เขาใส่อย่างนี้ แล้วคือเราเราบอกว่าเราแบบเฮ้ยชอบว่ะเราบอกกับเพื่อนเราอย่างนี้เราบอกว่าชอบแล้วคราวนี้เพื่อนเราก็แบบ พูดเหมือนพูดให้แบบชาวบ้านที่นี่ฟังเขาก็บอกว่าเขาก็เลยเอามาให้ใส่ <laughs> วันนี้เราได้ใส่เสื้อนี้ <laughs> เออเขาน่ารักมากโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าการเกี่ยวข้าว ด้วยมือที่นี่อ่าที่ Doi Tao นี่เป็นยังไงไปดูกัน เจ๊คนนี้คุ้นๆจังเลย <laughs> อ๋อ
พี่สาวมาเหรอ
โอ้เรามันจะเราจะมีแกงอะไรไม่รู้นี่
แล้วใครอยู่กับต้อนรับพวกเขาเหรอ
ฮะ
พวกไหนพวกเจ้าของสวนเหรอ
เออลุงที่อยู่ข้างๆปูนอ่ะ
พี่นี่แกงอะไรอะ
เขาจะทำของหวานอยู่
อะไรนะ
ของหวาน
ของหวาน ไอ้ยอ
ปูฟัก
สาคูฟักทอง
จะรอพี่สาวอยู่พี่สาว
ยอดู สวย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  อ่าตอนนี้เราก็มาถึงในทุ่งนาที่เขาจะ เกี่ยวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปดูกันโอ้วันนี้ เอ่อชาวบ้านเยอะมาก
สปอนเซอร์
โอ้โอ้โอ้
อ่า
สปอนเซอร์เดี๋ยวเดี๋ยว
งานเหนื่อยมากเจอสปอนเซอร์แล้วล่ะ
โอเค นี่
โอ้ปอยเออ
ไปดูกัน เดี๋ยวแก๊งสามคนบ้าๆบอๆดูดิ <laughs> ใส่ชุดเอ่อพื้นเมือง <laughs> ใส่ชุดชาวเขา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขา เกี่ยวข้าวด้วยมือจะ เจ๋งขนาดไหน ไปดูกัน ดูดิ โอ้โห นี่ เรามาไม่ทันตรงนี้ดู เขาเกี่ยวไปแล้วนี่ นี่ เดี๋ยว
อ๋อกูไปเอาเขี้ยวกัน
อ๋อ ไป ไปดูเขา โอ้โห ขยันแข่งขันกันที่นี่ สวัสดีทุกท่านครับ <laughs> มาสิบนิ้วนี่กลับสิบนิ้วไหมนี่ครับ
น้อง
<laughs>
น้อง ใส่ชุดนี้เออสุดยอด
อ๋อ มีสปอนเซอร์ให้ผมเนี่ย มีสปอนเซอร์เอามาให้อ่ะ <laughs> แม่จ๋า แม่ <laughs>
มานุ่มแรกกว่าทางหลังไอ้คนนำไปได้ลูกไอ้ดอย
นี่อ่า
มันแม่เหรอ
<laughs>
เรียบกันเลี้ยงดิ
จ๊อบ อยู่หมู่บ้านอะไรนะ
หมู่ ที่นี่ใช่ไหม
เออจ๊อบอะแต่งชุดไปเนี่ยน่ะ
อยู่หนองเหม็นใช่ปะไม่รู้อะไรไม่รู้
<laughs> นึกว่านึกว่าอยู่บนดอยลงมา
<laughs> ใช่ปะ อ๋อ อ่าดู ชื่อ มาดูฝีมือของเพื่อนเราดีกว่าว่ามาอยู่ Doi Tao นานแล้ว กับการเกี่ยวข้าว นี้ จะเจ๋งขนาดไหน <laughs> มาสิบนิ้วจะกลับสิบนิ้วหรือเปล่า <laughs> อ่า น่าอดดออดดอ ไอ้ยา
อืม
อืมดอ
ถ้าใครอยากเกี่ยวข้าวเป็นมาหาเมียที่ Doi Tao นะครับ สาว Doi Tao สวยทุกคน ช้างเผือกมันอยู่ในป่าครับ
อยู่บนเขานู่น <laughs> ข้าวเปลือก
นี่คนนุ้งขนาดอยู่อุทัยยังไม่ได้เมีย Doi Tao อยู่เลย
<laughs> นี่คือการพัก ของเอ่อ ร้อนมากตอนนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน
สุดสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับวันนี้
<laughs>
เมื่อเช้าทำท่าฝนตกไม่ตกอีก
เออ ดีแล้ว
อืม
เกี่ยวต่อไปเขาเกี่ยวได้ตั้งเยอะแล้วมึงเพิ่งมาเกี่ยวได้หน่อยเดียวนึงนี่
คนมันมืออาชีพ คุยกันหน่อย
ทำงานราชการ
นี่คุยหรือโม้เนี่ย
คุยกึ่งโม้ผสมกันไป
<laughs> เนี่ยเนี่ยดอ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 
นี่ครับ
ดอ
ต้องเร็วเร็วกว่านั้นนิดหนึ่ง
ดอ <laughs> ช่วงช่วงนี้เลือดโดนลุม
โอ้ยเขาพักกันหมดแล้วนี่
<laughs>
นี่ครับดูครับเขาแกล้งผมครับผมมาทีหลังผมเกี่ยวคนเดียวให้ดู ดูพี่น้องผมเขาแกล้งผมครับ ไม่มีใครรักผมเลย
ช่วงนี้เราจะมาสัมสัมภาษณ์สัมภาษณ์
อะไร กูมา
<laughs> ไม่ทราบว่าเกี่ยวข้าวมานานหรือยัง <laughs> เป็นอะไรอ่ะ
มันนอนรอด
<laughs> เป็นอะไรพี่ แกแกคือ แม่จ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อย
นะ ทำทำกี่ปีแล้วนี่
ฉันเออไม่รู้ละหลายปีแล้ว
อืม
สิบกว่าปีแล้ว
อือฮึแม่อยู่ที่นี่ดั้งเดิมเลยใช่ไหม
อยู่ที่ที่บ้านเกาะหลวง
ไม่ อ๋อ
มาอยู่หนองเหม็นอยู่บ้าน ลุง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเสร็จเสร็จจากนี้อีกกี่วันแม่ที่ที่จะมาเขาเรียกอะไรมัดอะไรนะ
มาเข้ามาอันนี้นี่เฉพาะที่นี่นี่
อ่า อ๋อไม่เสร็จเสร็จจะเกี่ยวนี้แล้วก็อีกกี่วันที่จะ
จะได้มั่นนี่
อ่ะฮะ
อ๋อเอสามสี่วันห้าวันก็
สาม อ๋อโอเคแล้วก็แล้วก็ค่อยมามัดแบบเมื่อวานใช่ไหม
อืม
อ่าที่ที่มามัดแบบเมื่อวานอ๋อแล้วก็แล้วก็โม่ข้าวไปเลยอะไรเงี้ยอ๋อ
อืม แล้วมันมีหลายที่อยู่
อือฮึ
หลายที่อยู่
แต่แต่ผมชอบที่นี่มากเลยแม่คือแบบ
ชอบอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ชอบชอบ
หาสักคนไว้จะหาให้
แม่ถามดิแม่ถามดิเอาสักคน
มูมาจ้าไปหมู
เบา
มูมาจ้าเถอะ
อาจารย์มา
ๆโอ้ยขยี้กระจังเลยนู่นนู่นขยี้กระจังเลยนั่น
อาจารย์ เดี๋ยวแม่หาให้สักคนเอามา
เห็นบอกแม่บ่นอยากอยู่เหนืออยู่
เดี๋ยวก่อนจ้าเดี๋ยว
เห็นพี่จอร์ดบอกว่าขอขอติดบนเขาได้ไหม
ลูกบอกแม่ว่า
ขออยู่ยอดเขาเลยนะขออยู่ยอดเขานู้นเลยได้ไหม
เห็นแบบเจอแต่ละทีนี่ไม่ซ้ำหน้าเลย
ไม่เขาทิ้งเราไป เราก็ต้องทำใจ
ใช่หรอ เราดีไม่พอใช่ไหม
ตายแล้วโดนขยี้ อ่าตอนนี้คือการพักของอ่าชาวบ้านที่นี่อ่า กำลังเมาส์มอยกันอยู่ <laughs> แล้วมีคนบ้าอยู่คนหนึ่งนี่ <laughs> เป่าอะไรก็ไม่รู้นะ
นั่นไม่เอาจบได้
เดี๋ยวเราจะมาเป่าปีให้เพื่อนเขาเรียกว่าอะไร อันนี้
อ่าปีอะไรไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันมั่ว
ฮะ อะอะไรนะ
ปีปีล่องข้าว
ปีปีป้องข้าว ปีป้องข้าวเออ ดูดิว่ามันจะ ดังหรือเปล่า
คนธรรมดาทำไม่ได้นะ
ต้องคนยังไง
บ้าบ้าบอ
ล้นๆหน่อย สงสัยจะฟุกจริงว่ะเฮ้ย
อ้าว
ก็อันเก่าตะกี้เป้าแล้วกันเลิศ
โอ้ย วันนี้จะได้ไหมนี่
จบข่าวครับ นี่เป่าต่อเนี่ย อ่าดัง
เอาลองลองลองยังไงเอาเอาเอาปากแค่แค่นี้เหรอ
อ่าเข้าไปเลย
หรือหมดนี้
หมดเลยทั้งอมหมดเลย
ยังดี
ทางนั้นของเขา ไปไป
บ้า ไอ้กี้อมมาทางนี้เลยเป่าเลย
นั่น จริงดิ
เออ
เอา
ไม่ทันแล้ว
ไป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 ยังมาไป
ไม่ดังอ่ะ
ตู้มาแท็กก็หลอดจุ่มมือเนาะ
เริ่มเค็มๆแล้วใช่ไหม
ไม่ดังไปแล้ว ไม่น่าดังแล้วอ่ะ มันเป็นแบบนี้นะอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบผ่าอย่างนี้นะ แต่เราเป่าไม่ดังอ่ะ
อ่า
อมคือนะ
อมเออเออนี่เอาเป่า
อ๋อ
น่าจะดังนะนี่ไม่รู้เหมือนกัน
พลาดไม่ดังเออ
เกี่ยวนี่ก็ต้องเป็นถ้าไม่ใช่เจ้าของมันมันจะเล่นมือนะ
เอาเดี๋ยวถือถือถือไว้ที
เนี่ยเขาจะรู้จักว่าจอร์ดเก้านิ้วเหลือแบบนี้แหละ
เกี่ยวสูงๆนะเอาต่ำๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเกี่ยวข้าวดูอันนี้คือเคียวไอ้คนเรียกเคียวไหม
เออเกี่ยว
เคียวเกี่ยวข้าว
เอาต่ำๆนะ
มามาสิบมือนะดูมาสิบมือ
เกี่ยวเฉียงเฉียงนะ
นิ้วสิบนิ้ว
เอาเฉียงๆนะ
อ๋อสิบนิ้วเออมาสิบนิ้วเอาสิบมือ
การ
ยังไงวะเดี๋ยว
เฮ้ยจับผิดแล้ว
ฮะ
จับผิดแล้ว
ยังไงอะ
ให้จับทั้งสิบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอน
เงี้ยจับเงี้ย เอาต่ำๆอ่ะเออ
อ๋อต้องจับอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยเอามือมาอย่างนี้
อ๋อฮะอย่างนี้
เออ
ไปแล้ว
เออต่ำๆเฉียงๆเออ
แล้วก็
เกี่ยวบายๆหน่อย
อ่า
อันนี้นะ
จับมัดอื่นต่อพี่มัดแบบพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ให้จับอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้
อ่า
อ๋อจับหลายๆอันใช่ไหม
หลายๆกอ
ได้
อ๋อ
มันจะได้วางทีเดียวเวลาวางก็แหวก แหวกต้นข้าวที่เราตัดแล้ว
อันนี้โอ้ดอ
อืม
เดี๋ยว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 อีกหน่อยนึง อืม เชี่ยวชาญแล้ว
เออสูบไปอ่า กลัวนิ้วมันนะ
เออ
ต้นข้าวนั้นเหลืออยู่พี่
เออ
นั่นๆเหลือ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 ก้านหนึ่งเหลือก้านหนึ่ง
เออ เออเออ อืมเฮ้อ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 
เหลือไว้ต้นหนึ่งก็ได้ไว้ให้นกมันกิน
ไหนอะ
เจ้าของนาใจดี
แค่นี้พอ เราซ้อมแค่นี้พอ โอเค
คราวหน้าเก็บตังค์มาเยอะๆนะพาไปล่องแพหน่อย
เรื่องตังค์ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเรื่องตังค์ไม่ใช่ปัญหาต้องเรื่องเมีย
เอาที่นี่มีแพด้วยเหรอ
ก็เอาเมียมาด้วยไปล่องแพทะเลสาบ Doi Tao อ่ะขึ้น
อ๋
แล้วก็ไปถีบ
ไปถึง
อมัน
เมียตกแพอยู่ตรงนั้น
มันไอ้ยา
นอนนอนนอน ขึ้นไปให้ถึงเขื่อนภูมิพลไง
จำไว้นะพวกนั้นนะผู้ชายสอนไว้มากกลับไปก็ไปหยอดยาเมียวันนี้วันนี้นะ
อ๋อ
อ๋อ จะได้ตายเลย
เฮ้ยมึงอัดคลิปไว้เหรอ น้องตามพี่ขอโทษ
แหม่ แหม่มึงรู้
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
การอย่างนี้
สั้นๆแค่นี้ ชื่อข้าวแค่นี้
อืมพระเจ้าไอ้ข้าวเจ้าข้าวเจ้าลืมผัวมันมีตำนานของมันไง
เขาเจ้าลืมผัว เออ
บางทีอาจจะกิน
เพราะว่า
คุณกินเพลินไปหน่อยอย่างเงี้ย
เมียเมื่อก่อนเขากินข้าวแล้วลืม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 
เมียน่ะกินกับกิ๊กทีนี้ก็กินหมดแล้วพอผัวกลับจะทำงานข้าวก็หมด
อ๋อ
มันก็เลยบอกโอ๊ยลืมเก็บไว้
อันนี้เรื่องเล่าหรือเรื่องระบายครับพี่
อ๋อ <laughs>
ไอ้เรื่องเรื่องกินกับกิ๊ก ไอ้ที่ลืมเก็บไว้ให้ผัวนี่เรื่องจริง
อ๋อ
แต่ที่กินกินกับกิ๊กเนี่ยเขาต่อให้
อ๋อ อันนี้ข้าวลืมลืมผัว
พระเจ้าลืมผัว
ข้าวเจ้าลืมลืมผัวอ๋อ
กินแล้วคิดถึงแต่กิ๊ก
อ๋อ ตะ อ๋อตำนานนี้อยู่ที่ บ้าน Doi Tao เออมามาชม มาชมเอ่อ อะไรนะ
ทัศนียภาพ
ข้าวข้าวลืมผัว
พี่น้องปากกะยอ
พี่น้องปากกยอ
หรือว่ากะเลียง
อ๋อ
กันยอม กะเหลี่ยมโปก็ได้
กะเหรี่ยงโป โอตึบแล้ว <laughs> ทำไมชื่อเยอะจัง
โปรโปรอะไรโปรพิเศษ
โอ้ยโปรพิเศษด้วยโด
ลดแลกแจกแถม
<laughs> อ๋อ ตอนนี้อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปที่ กระต๊อบนั่นดีกว่าไปนั่งพัก กระต๊อบเขาอุ้ย โอ้กระต๊อบเขาน่ารักมากเลยนี่ดู นี่โอ้ ที่จริงเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะเถียง
อาหาร
หาน
ถ้าภาษาอีสานก็เถียงนา
หานใช่ เถียงนาเออนี่อันนี้นะมันจะอยู่กลาง กลางทุ่งนาโอ้โหสวยมาก อ่าเราจะมากันที่
หายใจออกไหม
แก๊งนี้
ช้อนแถมนี้ให้
แก๊งแก๊งนี้แก๊งนี้จากหมู่บ้านอะไรครับ
มองเหม็นเหมือนกัน
อ๋อเหรอเอาจริงดิ
บ้านเดียวกัน
ใครสวยสุดยกมือ
อ่ะเป่าแก้วเลย
นั่นไง คนสวยสุด
ไหนไหนเอาใหม่ก่อนครับ
สวยสุด
ใครสวยสุดยกมือขึ้น
ยกอ่ะยกอ่ะ
แต่ละยุ
อ่า
อ้าว
ของดีมีแล้วเดียว
อ่า
ไม่ได้
ครับ
อ่าเรามาดูกัน
วันก่อนครับ
นี่
อากบนะไปมึงเนาะ
นี่ดูขอ
มวยหมาโดยเต้า
เกี่ยวข้าว
สนุกไหม
อ่าสนุกมากครับสนุกมาก
นิ่งนิ่งใช่
เกี่ยวเกี่ยวกันมันเลยนี่
กลัวจะกลัวได้กินทางหนูผมแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ดูเกี่ยวเสร็จก็จะเป็น นี่โอ้เขาวางสวยมากอ่ะ นี่ อ่ะ เราเจอคนที่สวยที่สุดแล้วนี่
<laughs>
อ่า
คนที่สวยที่สุด เมื่อกี้เมื่อกี้คนนู้นสวยสุดกลุ่มนี้คนนี้สวยสุด
อ่าอันนี้ก็เป็นการ ต่อก่อนพักเที่ยงอ่าอันนี้เกี่ยวใกล้ๆไม่จะจะจะมาดูเขาจับตั๊กแตน
อ๋อ
ไหนอะ
ไหนใครจับแล้วแต่
ไม่รู้ เรามีตั๊กแตน สรุปไม่มี <laughs> อ่านี่เรามาเจอตั๊กแตนกันแล้ว ไหนวาย ตัวแค่นี้ โอ้ <laughs> โอ้โอ้บินไปแล้ว
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแนวลน้อง
เมื่อเมื่อวานเราได้กินเห็ดเอ่อที่เขาไป เขาเรียกอะไรนะไปหาบนเขามาวันนี้วันนี้ได้กินเห็ดบนเขาใช่ไหม
อืม
อ๋อใครใครไปหามา
พี่เอ๋
เอ้าเหรอเขาไปหามาเมื่อไหร่
หานู่นในเขาฮอดนั่นน่ะ
อ๋อ
ที่เขาตอนที่เราพักเที่ยงแหละเขาไป
เอาเหรออ๋อยา
ได้มาเป็นถุงเลย
เห็ดเห็ดเมื่อเห็ดเมื่อวานใช่ไหมแบบเมื่อวานปะโอ้จริง
อ่า แป๊บเดียวแหละ
จริงเมื่อวานเมื่อวานกินแกงเห็ด
เขาไปหาแป๊บเดียวเขาเก่งนะ
อ๋อเหรอ
เป็นแหล่ง
อ๋อ
เขาวางไว้เพียบเลยอะ
อ๋อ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 
ซื้อมานะ
เหมือนกูจะ
คลิปนี้แม่งว่าลองหาเนี่ย
เดี๋ยว กูพูดไม่ถูกเลยเดี๋ยวนะ
เขาไปเป็นคนขายขายของในหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ
ซื้อที่ตลาดใหญ่มา
อ่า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  คือเมื่อวานกินแกงเห็ดแล้วแบบโอ้อร่อยมากเห็ดที่นี่คือแบบมันจะมีแบบ มันเหมือนแบบกรุบกรุบ กรุบกรุบเด้งเด้งอะไรประมาณนี้นะเออเห็ดที่นี่ แล้ววันนี้เขาก็ไปหามาให้เราชิมอีกก่อนกลับ เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับไป อ่าก็ยังไง ฝากกันที่ Doi Tao ที่นี่ใครอยากมาดูก็มาที่ Doi Tao กันแล้วกันเออ วิถีที่เขาทำอ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรอย่างนี้ นะ ก็สนุกดีสนุกดีได้มาที่นี่ จบจากอ่าทริป Doi Tao ที่มา
เกี่ยวข้าวกันครับ
เกี่ยวข้าวอ่า
วันนี้เป็นจะเป็นของพี่ชายพี่เขย
อือฮึ
พรุ่งนี้จะเป็นของป้า
อ่าฮะ
ครับผม
ก็
ก็เป็นเสร็จสิ้นกันอีกหนึ่งเจ้า ก็อีกยาวไกลครับ หลังโคตรหลังแข่งกันไป
<laughs> อีกกี่วัน
อีกหลายวัน นี่ครับกระดูกสันหลังของชาตินะครับ
<laughs> เออประวัติ Doi Tao รู้ไหม
ไม่รู้ครับผมเป็นเขยที่นี่
<laughs> อ๋อ มีมีเล่าคร่าวๆไหม
ไม่รู้เลยเลยอ่ะผมแบบ
เหรอ
ไม่เอาอ่าวอ่ะผมไม่เข้าศึกษาอะไรที่นี่รู้ว่าแค่ว่าเมียสวยอย่างเดียว
ไอ้ยาโอเคโอเค
Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa. Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa.